สวัสดีค่ะพี่น้อง มาซ่ามข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ เฮ็ดนาปีนี้เฮ็ดยากคักยากแน่จ้า ลมเพียงหัวเข่าเอาโลด
ลงก็บ่ได้ติ
ตกได้ตกดี พายุหำต้นเพิ่นว่า งานดินก็แล่นบ่ได้จ้า เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งมาซ่ามข้าว มื้อนี้ พาพี่น้องมาซ่ามข้าว หว่านก็บ่เกิดดี ก็คาแต่ฝน อืม หม้องนี้ลมเพียงหัวเข่าพุ่น ยายสู้ไหมยาย
ยาย
<laughs>
สู้ๆค่ะ
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ชาวนา โอ้นเสียเหลียงเหลียงพุ่น เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่ง ว่างจากงานรถ มาซ่ามข้าวจ้า อืม ฟ้าครึมๆมาอีกแล้วพี่น้อง พุ้นอะ สิโยดลงใส่หัวแล้วพุ่น ซุมนั้นก็หว่านไว้กำลังเกิด แต่ก็ฝนทื่นลงมา หม้องนี้คือสิบ่เกิดเนี่ยหม้องนี้ เพราะว่ามันลม น้ำมันหลาย เราก็ต้องมาซ่าม นี่จ้ะ กา ข้าวอีหกจ้ะ นี่หว่านไว้นี่ข้าวอีเตี้ย ข้าวเหนียว เอาไปเอากานี่เป็นข้าวอีหก ข้าวเหนียวอีหกมาดำกันจ้ะนี่ ดำนาแล้วก็ว่าสิมาเบิ่งหน่อไม้จ้าพี่น้อง ฝนตก ฝนตกเบิดคืน เบิดวันพายุเข้า มาเบิ่งหน่อไม้มันสิมี มื้อนั้นก็เพิ่งมาเอาไปต้มจ้า มื้อนี้มันสิมีบ่ โอ้ มีอยู่กอบักเน็ตนอบักใหญ่จ้ะ โอ้ ออกหลายหนอ ป๊าด ฝนดี แหม นี่ก็สองหนอ ฝนดีจ้าพี่น้อง โอ้ย น้ำขัง ฝนตกคักหลาย แหม กอนี่ไหม มีทุกกอโลด อืม ฝนตกจนน้ำหง น้ำแซ่ โอ้กอนี่ก็ได้ กอนี่ก็สอง มีแทบทุกกอเลย กอนี่ปลูกไม้ก็ยังมีจ้ะนี่ ออกดีอีหลี กินน้ำบ่หวาดบ่ไหวเพิ่งมาตัด ไปต้มเด้อจ้ะนี่ ขึ้นอีกแล้ว ปล่อยขึ้นต้นลายบ่ได้จ้ะมันหก เอาไปต้มกินกับตำบักหุ่ง สามเข่า คนละสองสามมือจ้ะ เข้ากันน้ำ หลายหลายก็บ่ค่อยเกิดน้ำท่วม โอ้ยมีสุกว่า มีทุกกอโอ้กอนี่แห้งไง นอแม่ฟาด นี่กอนี่ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย พูนสองนอทางใน โอ้สนุกกินจ้ะ นี่เอาสับไปต้ม กอนี่ปลูกไม้ก็เกิดขึ้นกัน นี่ปลูกไม้ เพิ่งสิปลูกแถวกลาง น้ำหู โอ้ฝนตกผมก็เห็นแดดจ้ะนี่ พาพี่น้องมา เล่นทุ่ง สามเข่า เมื่อยแอแหละ เมื่อยแอแหละ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อจ้ะนี่ น้ำท่วมเข้าจนบ่เกิดมาเนี่ย หม้องใดบ่เกิดเขาก็มาสามบานนี่ เมื่อย เฮ็ดยากเฮ็ดซาเฮ็ดนาก็ได้ อืม ท่วม ให้นี่ น้ำท่วม หม้องใดบ่เกิดเขาก็สิมาสาม จ้ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เขียวไปเบิดละจ้าเดี๋ยวนี้ หน้านี้ก็สิเขียวเขียว แน่ชุ่มชื่น พาพี่น้องมาเบิ่งฝนเป็นตาตกอีกแล้วฝน โอ้ฝนดีอีหลี ครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ